สองหนึ่งสายล่างดิสายล่างดิสายล่างดิเอากู
สายล่าง
ให้มองขึ้นคนละหมัด มองขึ้นคนละหมัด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  ปัดมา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 พยายามเล่นผมรัวๆพยายามถ้าผมรัวๆกูย้ำแรงไม่ได้อย่ามาย้ำไว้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 ลงหลักมันยืนง่ายนะปังลงหลักปัง3 2 1เดินทะลุมาเพื่อนลงหลักมาตั้งง่ายเดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาอีกเดินลงมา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 ไหนโบซ้ายบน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 ลงหลักมาตั้งเส้นกินล่างเพื่อนจับหลังคนนึงตัดแรงได้ขึ้นมาไหนโบซ้ายบนไหนโบซ้ายบนซ้ายบนไหนโบซ้ายบนย้ำแรงให้ลงหลักพยายามมาตั้งล่างเว้ยควีนเล่นซับผมรัวๆหน่อยซับผมรัวๆหน่อยซับผมรัวๆหน่อยไม่งั้นตกแรงไม่งั้นตกแรง
ซัด
ตกแรง อย่ามาอย่ามาตรงหลักตั้งโบบักเพื่อน ไอ้ไข่ดำชาวสูงๆหน่อยเพื่อนมันอยู่สูงกว่านั้นเพื่อนไข่ดำมาใครเล่นอ่ะมาดิ ขึ้นมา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 ฟัง3 2 1ปังขวาดิปัด
มาอยู่ใต้ดีเอ็ม
ยืนไว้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 ยืนตรงนี้ก่อน
โดนง้อดิวะ
แล้วฟัง3 2 1ปัดล่างมาดิปัดล่างมาดิปัดล่างมาดิเดินลงล่างมาเดินลงล่างมาตั้งเส้นกิจเลยเพื่อนตั้งเส้นกิจ ตั้งเลยตั้งเลยยืนในเส้นไว้เพื่อนยืนในเส้นไว้ยืนในเส้นไว้ เคลียร์ไปเคลียร์ไป เคลียร์ไปพี่วินบีหน่อยพี่พยายาม
เนี่ยโดนกับไหนมันขาดแล้วอ่ะต้องเล่นในนั้น
มาขึ้นมาอย่าไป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 ลงหลังติดกำแพงบนเลยเพื่อนลงหลังติดกำแพงบนเลยลงหลังติดกำแพงบนเลยขึ้นมา ไปวงไว้ไปวงไว้ไปวงไว้
เลยนะ
ไปวงไว้เต็มวงไว้เต็มวงไว้ฟังละ3 2 1เข้าวงมาเข้าวงมาไหนถอดมาโบหน้าวงดิไหนถอดมาหน้าวงดิกูตายสามคน
ด้านขวาขวาบนขวาบนตามมาเดินตามมา ขึ้นไปตั้งบนหัวมันไว้ถอยไปถอยไปถอยไปอีกถอยอีกถอยอีกตามดอนมึงไงปะแดนดอนมันเห็นปะกลางด้านบนอ่ะนะ
ฉีดเลยตายควาย
สั่งดิเพื่อนอย่าหยุดแลนคนนึงเสกไม่พูดกันเลยว่ะวันนี้อีกแล้ว
ตาย ตายเรียบวิวไหมเมย์
ตั้งห้องขังเลยตั้งห้องขัง
เร็วเร็วเติมไว้หมดเหรอ
อยู่เข้ามาในรูเฮ้ยไปเจอกันหน้า
มาเพื่อนย้ำแลนให้ย้ำแลนให้รวมไม่ได้ก่อนที่รวมไม่ได้ก่อนรวมเยอะๆมึงตั้งเส้นกิจไว้ให้กูก่อนอ่ะยืนแค่นี้ยืนไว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 ้
ไอยงอายะมาแล้ว
ยืนมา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 
เดี๋ยวโดน
ยืนมายืนมาไปไว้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 เอ้ยพยายามมันเล่นในเส้นกิจเลยเพื่อนไม่งั้น
มันหมดนะมันบางแล้วนะ
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามานายก็โบขวาบนไปมันโง่
ตั้งห้องได้ตั้งห้องนะตั้งห้องได้
นายก็โบไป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 
อย่าเข้าอย่าเข้าหลัง
ยืนไว้ยืนไว้ตั้งเส้นกิจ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 ไว้ เออมึงตั้งเส้นกิดไว้มึงตั้งเส้นกิดไว้ตั้งเส้นกิดไว้ ตึงตั้งเส้นกิดไว้ฟังผมดีตึงตั้งเส้นกิดไว้เออให้มันดูเหมือนน้อย
หมดยังหมดยัง
ยังไม่หมดยืนไว้ยืนไว้ไอ้เหี้ยเราเยอะมาก
ต่อตีกำแพงขวามาตีกำแพงขวา
ฟัง3 2 1ติดขวามาติดขวามาติดขวามาฟัง3 2 1เข้าตั้งต้นบนขวาเดินเพื่อนปัดมา
เดินมาเดินมาเดินมา
ขึ้นมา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 สายมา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 
แพงขวาเลย
ขึ้นมาสายเลยขึ้นบนเลยขวาบนเลยขวาบนขวาบนเลย
ทีซัดมันเก๋ามันเก๋า
ขึ้นมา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 
เอออย่าไป
ยืนไว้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 ฟังนะเว้ยมึงเตรียมโยกกลับไปลุ
ไปเลยดัน
ขึ้นมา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 
เอ็กซ์ไม่ได้นะกลับไม่ได้นะ
ขึ้นมาพี่ปัดหนึ่งพี่ปัดหนึ่งพี่ปัดหนึ่งเอบีหนึ่งหน่อยเอบีหนึ่งหน่อยเอบีหนึ่งหน่อยเฮียแลนโบ
ดัน
เฮ้ยไหนเราไหนเรา
มึงก็ช่วยกูแลน
ไหนเราโบอยู่โบนเออ
ตัดแลนแล้วเร็วๆตาย
ไหลมาแล้ว
พยายามไอ้เฮียแลนไม่ขึ้นมันก็ช่วยกันแลนหน่อยวะกูบางทีกูโดนคิดบ่อยเนี่ยเฮียเอาขึ้นมาแรงขึ้นตั้งขวา3 2 1 2 3ช่องเพื่อนพยายามขวาล่างมาปล่อยคนละมัดขึ้นไปใส่ไปใส่ไปค่อยๆเดินข้างในค่อยๆเดินนะอย่ามาอย่ามาตรงไหนเลี้ยวเข้ามาตั้งตรงกลางเลยเพื่อนเส้นกิดบนขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเออกดบนหัวมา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  ตั้งไว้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 เอ้ยมันรวมกันหน่อยดิเพื่อนตรงนี้เออยืนไว้ตรงกลางก่อนข้ามแมปก่อนเออยืนไว้สวยๆเออปัดมาปัดมาบนเลยนะบนขวาบนเลยนะบนขวาบนเลยกูแกนด้วยปัดมาตามผมมาหน่อยตามผมมาหน่อยขึ้นมา
มอก สูงที่เสก
ขึ้นมา
สูงนี่
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
เสกไม่ที่สูงสูงไว้ที่
เดินขึ้นมาดิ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 ตรงหลักเดินขึ้นมาดิเอออย่าไปมึงตั้งเล่นโบบักไปนะก็โบไปให้ตรงหลักมันยืนไปเออขึ้นมา
มองมีข้างหลังเต็มเลย
อย่ามาอย่ามาสาล่างมาตรงหลักตั้งสาล่างเออเคลียร์ในดงก่อนปัดขึ้นมานายคำให้ก่อน2 3ช่องพอเพื่อน ยืนไว้อย่าไปแกนหน้าเออ ต่อยกูไหมต่อยไปต่อยไปขึ้นมาเอออย่าไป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 ยืนไว้ก่อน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 เคลียร์ในดงก่อนเพื่อนมองหน้าไม่ต้องสูงหรอกฟัง3 2 1เดินขึ้นมาเพื่อนเดินขึ้นมายาวๆเลยเดินขึ้นมายาวๆเลยเดินขึ้นมายาวๆนายไปวนซ้ายล่างนายไปวนซ้ายล่างนายไปวนซ้ายล่างนายไปวน ซ้ายล่างเออยืนไว้ยืนเคลียร์ ปัดมา
ดักหน้าหมาคนหนึ่งเพื่อน
ขึ้น ขึ้น ไอ้หมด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 ทุก damage ซ้ายล่างเพื่อน
หน้าตายแล้ว
ทุก damage ซ้ายล่างทุก damage ซ้ายล่างวงเวทสวยๆหน่อยเออขึ้นมา ไอ้หมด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 เออเวทแรงอยู่ ขึ้นมา ขยับแรงนิดนึงพี่วินไอบีหน่อย บีหน่อย
เดี๋ยวแลนหน้าหมาออกเพื่อน
วินไอบีหน่อยขึ้นมาเอาแรงออกให้หมดดิเอาแรงออกเอาแรงออก
แล้วโบแล้ว
เอาแรงออก
เล่นแต่ลงมึงกูแท็บ
เอาฟังเออยืนไว้ยืนไว้ฟัง3 2
หมดแล้วนายในดง
1วิ่งขึ้นซ้ายบนมาวิ่งขึ้นซ้ายบนมาวิ่งขึ้นซ้ายบนมามองขึ้นต่อยคลมัดเอาไปซัด อย่าดินมองเยอะขึ้น ขึ้นเดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาอีก เดินขึ้นมาอีก2 3ช่องเพื่อนค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะยืนไว้ไหนตั้งเลยไหนตั้งเลยไหนตั้งเลยมองเทียนในดงก่อน มองเทียนในดงมองเทียนในดงมองเทียนในดงฟัง3 2 1ซ้ายบนสุดซ้ายบนสุดเดินขึ้นมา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 
หลังนี้หลังนี้
เดินซ้ายบนมาเดินขึ้นซ้ายบนมาเดินขึ้นซ้ายบนมาเดินขึ้นซ้ายบนมา
รีบเดินดิรีบเดินดิ
เดินมาเพื่อนเดินมา เดินมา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 เลยเดินมาเลยเดินมาเลยแรงคนนึงแรงคนนึงแรงคนนึงตาย
ตั้งซ้ายบนไว้ตั้งซ้ายบนตั้งซ้ายบนไอ้
ซ้ายบนไว้ก่อน
แล้วมองมึงทำบอลต่อยเบสในดงสองตัวให้หายเดี๋ยวนี้3 2 1ต่อยเบสในดงสองตัวนี่ให้หาย
เข้าเราเข้าเรา
ซ้ายบนซ้ายบนไหนครับล่างไหนครับเบสไหนลงมาครับเบสครับเบสครับเบสมองทำบอลปั๊บติดกำแพงบนไว้ปั๊บติดกำแพงบนไว้เดี๋ยวดักต่อยนะดงนะ
ผมมาแล้วผมแรงเองเอาแรงออกเอาแรงออกแรงออก
ต่อยนะดงต่อยนะดง
ลงมาเดินมาเดินผ่านเบสมาเดินผ่านเบสมา
ลงดึงลงสวนเบส
ผ่านเบสมาเดินผ่านเบสมาเดินผ่านเบสมาเดินผ่านเบสมาเพื่อนเดินผ่านเบสมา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 
ลงมาลงมา
ขึ้นขึ้นเออ
ไม่งั้นโดนลุมเดินเดินเดิน
อยู่ใต้จุดเบสเลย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 ขึ้นอย่ามาเออยืนไว้
เบสหนีมันสายล่าง
ดึงลงมาได้เลยต่อล่างซ้ายสุดบ้าน
กำลังไปกำลังไปกำลังไปสั่งเลยดิ
เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาเดินมาตั้งซ้ายล่างเลยมาเจอซ้ายล่างเจอ
รีบเติมรีบเติมรีบเติม
เร็ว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 เปิดมีแรงแล้วมีแรงแล้วมีแรงแล้วมันตามแล้วมันตามไปข้างบนไว้หน่อยไหนข้างบนไว้หน่อยไม่ถอยตามลงมาไม่ถอยตามลงมาเออไหนข้างบนไว้หน่อยสกิลเวทขึ้นข้างบน
ยืนไว้เลยเพื่อนยืนไว้เลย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 ตรงตัวไม่มีอะไรหรอกฟังนะ3 2 1วิ่งขึ้นซ้ายบนมาเลยพยายามมาเลยเพื่อนเดินขึ้นมาปั๊มเลือดหน่อยปั๊มเลือดหน่อยปั๊มเลือดหน่อยขอเดินผ่านมาก่อนเพื่อนไม่งั้นเล่นยากขอเดินผ่านมาก่อนเออปัดมาแล้วเดินขึ้นมาตัวเลยไหนส่งมาเลยเพื่อนไถหน้าไปก่อนซ้ายสั่งมาเดิน
แดนหน่อย
ใจเย็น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 ไม่ต้องรีบเพื่อนยืนไว้ฟัง3 2 1กดมากดล่าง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 มาปัดซ้ายฮาริเกนเพื่อนปัดซ้ายฮาริเกนยืนไว้ตั้งกลางตัวหลังมาตั้งตรงกลางเพื่อนไม่งั้นเจ็บเดินขึ้นมาเออไล่กดไปไล่กดไป
ในซ้ายล่าง
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกำแพงกันวะมึงมาอยู่ตรงกลางกูหน่อยดิเหี้ยตั้งแต่4-5ตัวเดินมาเออมาเล่นมันเป็นแพทเทิร์นหน่อยดิปัดมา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 เออไล่เกี่ยวไปไม่ต้องตามลึกเห็นไหม
เอาหมด
เอาแรงออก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 
นี้ไม่ได้เว้ย
เอาแรงออกเออยืนไว้เออแล้วยืนไปดู
ใส่กันอยู่
เอาฟัง3 2 1ไหนกดกระแพงบนมากูแรงส่งให้ขึ้นไปขึ้นไป
ในซ้ายบน
ไปเออกดมา
ส่งอีกส่งอีก
กดมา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 เออเล่นดีๆก็เล่นได้เหรอกดมาอีกเดินกดมาอีกตรงหลังตั้งซ้ายบนเลยเดินกดมาพี่ไวดีแล้วพี่ไวดีแล้วเล่นเสื้อขึ้นกดลงมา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 
ตัวหนีไปขวา
มันตกแรงเพื่อนพยายามแบกโค้งหน่อยพยายามแบกโค้งหน่อยพยายามแบกโค้งหน่อยแบกโค้งหน่อย3 2 1ถอนเพื่อนถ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 อนมาถอนมาถอนมา
ถอนกับที่เดิมก่อน
เดิมเดิมเดิมมามาใต้กูนี่เออเดินไว้สวยตั้งไว้ตรงหลังตั้งดีๆตรงหลังตั้งดีๆ
เออมา
3 2 1เดินเพื่อนแล้วปึ๊บซัดมาซัดมาไปอยู่หลังมันเลยเพื่อนไปอยู่หลังมันเลยอยู่หลังเลยเอาผีก่อนขึ้นที่เดิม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 
มันถอยแล้วมันถอยแล้วมันถอย
ขึ้นที่เดิมมามีแรงอยู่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 เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยตรงหลังตั้งซ้ายบนเพื่อนตรงหลังตั้งซ้ายติดกำแพงตรงหลังตั้งซ้ายติดกำแพงเดินขึ้นมา
ไหนขวาบน
กดไปกดไปกดไปตรงหลังตั้งซ้ายไหมตรงหลังตั้งซ้ายติดกำแพงไว้เพื่อน
ระวังพลิกด้วยนะระวังพลิกเข้าหลังนะ
ยืนมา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 กดไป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 จะหมดแล้ว
ไป
ขึ้นมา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 ไหนตัดซ้ายบนได้ไหมไหนตัดซ้ายบนได้ไหม ไหนตามซ้ายบนนี้ไหนตามซ้ายบนนี้ดิดมาขวาเยอะดิดมาขวาเยอะเก็บทับไว้เฮ้ยซ้ายบนนี่ตรงหลังมันอยู่ซ้ายบนนั้นอ่ะขึ้นมากดมากดมากดมาตรงไหนที่ตั้งกลาง
ขวา
ตรงไหนที่ตั้งกลางอ่ะจอดีๆตรงไหนที่ตั้งกลางกดขึ้นมาฟัง3 2 1ขวาบนสุดเลยเพื่อนนี่เลี้ยวขวาบนสุดเลยขวาบนสุดเลยไว้ไว้แล้วกดลงมาสวยปัดขึ้นมาเพื่อนอย่าไปอย่าไปเสร็จหลังคนนึงต่อยขึ้นมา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 มองขวาบนสุดเลยเพื่อนมองขวาบน
ช่วยดิมองหน่อยช่วยดิมองหน่อย
ทุกตำแหน่งขวาล่างเพื่อนทุกตำแหน่งขวาล่างของเวทของแกด้วยกันหมดแล้วเนี่ยไม่มีลายเห็นไหม
มองมาทำบอลข้างล่าง
ตรงหลังตั้งกลางเพื่อนตรงหลังตั้งกลางตรงหลังตั้งกลางฟาง3 2 1อีเลี้ยวขวาบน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 เป็นแรงนะเป็นแรงนะกดลงมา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 หมดเคลียร์ไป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 เวทดักให้ผมหน่อยเวทดักให้ผมหน่อยแล้วอีเลี้ยวเคลียร์ในดงเดี๋ยวได้ปะอีเลี้ยวเคลียร์ในดงเดี๋ยวได้ปะเคลียร์ในดงก่อนอีเลี้ยวเคลียร์ในดงก่อนเพื่อนเคลียร์ในดงก่อนกูแกเพื่อน มาเคลียร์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 มาอีเลี้ยวมาเคลียร์ในดง
ที่มาข้างล่างนะ
อีเลี้ยวเคลียร์ในดงกันเคลียร์มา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 อีเลี้ยวบาง3 2 1บนซ้ายมาซ้ายบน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 มาแล้วลงล่างมาเลยลงล่างมาเลยลงล่างมาเลย
ต้องทะลุออกไปเลยเดินเร็วเดินเร็วมันจะดักเดินเร็วเร็ว
นี่เราไปวิ่ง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 
สาถ้าไม่ตาย
นี่เราฟังสามดึงกลับมาดิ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 แล้วหน่อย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 ซับหน่อยขึ้นมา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 อีเรามาตั้งตรงกลางดิให้พอเพื่อนเล่นได้เพื่อนมาตั้งตรงกลางตั้งตรงกลาง
ลงไปขวาลงไปขวา
อยู่ซ้ายไว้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 
เยี่ยมัวจัด
อยู่ซ้ายไว้อยู่ซ้ายไว้อยู่ซ้ายไว้
ได้เดินอ้อมเลยเฮีย
อีเดียวอีเดียวขวาล่างขวาล่างพงเพื่อนอีเดียวขวาล่างพงลงมาลงมาลงมากดมาลงกดมาขวาล่างพงยืนไว้
อ่ะดิจิตอลสองหลัง
ขึ้นมาเอาแล้วแล้วเคลียร์ดิจิตอลไปดิขึ้นมาปัดซ้ายบนมาปัดซ้ายบนมาปัดซ้ายบนมาเดินขึ้นมาเพื่อนกดขึ้นมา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 
เพื่อนแข็ง
กดขึ้นมาเพื่อนดิไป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 ฟังนะถ้ามีกิวที่อะไรที่แบบว่ามันจะเข้าเราจากขวาบนมึงลงไปที่เดิมแล้วเว้ยที่เรารวมกันเมื่อกี้กดขึ้นมาคนละหมัดเพื่อนคนละหมัดเคนในดงหน่อยเพื่อนเคนในดงไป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 
ไอ้ต่อมาตั้งตรงกลางมาตัดตัวเติมดิ
มาขึ้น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 มา
มึง
ฟัง
มาตัดตรงกลางมาตัดตรงกลางมาตัด
สอง หนึ่งเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาเพื่อนเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาดูโซนให้ผมด้วยนะ
ตัด ไอ้พวกตัวเติมไอ้พวกตัวหน้ากาก
ตัดสาระมาดิตัดสาระมาดิตัดสาระมาดิ
ผมครับปิดให้อยู่
จับแต่ดิจิตอลเพื่อนจับแต่ดิจิตอล
เปิดแรงแล้วก็ตัดเลยให้มองดักต่อยอ่ะ
ก็ไปต่อยซ้ายดิจิตอลเพื่อนมองก็ไปต่อยซ้ายขึ้นมาเฮียก็ไปต่อยซ้ายเพื่อนปลายมันอยู่นี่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 เพื่อน
มันจะหมดนะมันจะหมดแล้วนะ
ขึ้นมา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 
วิเนี่ย
ดิจิตอลเพื่อนดิจิตอลดิจิตอลก่อนนะทับแต่ดิจิตอลนะเอายืนไว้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 ยกมายกขึ้นมาเดิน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 ขึ้นมาติดสายล่างไว้ติดสายล่างไว้เคลียร์ไปแล้วเคลียร์ดิจิตอลไปเพื่อนเคลียร์ดิจิตอลมาเฮ้ยมึงเดินกันหน่อยดิเพื่อนไอ้เหี้ยหมอพังเหรอเดินขึ้นมาซัดแต่ดิจิตอลซ้ายบนเพื่อนแบบโบราณมือนึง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 พี่เบสพี่พีด่าแม่งพี่พีด่าแม่งกูเก่าด่าแม่ง
กำลังเดินมา
เดินมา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 ฟาง3 2อีเล่มาเป็ดแบ็คขวาล่างเพื่อนมันลงขวาล่างเรามาบล็อกตรงนี้ก่อนเรามาล็อกตรงนี้มันจะเข้าโมงมันจะเข้าโมงมันจะเข้าโมงปัดมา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 มึงมาต่อยนั่งหน้าโมงดิเพื่อนขึ้นมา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 ฟาง3 2 1มึงติดซ้ายบนก่อนมึงติดซ้ายบนก่อนวิ่งขึ้นซ้ายบนมาวิ่งขึ้นซ้ายบนมาวิ่งไววิ่งไว วิ่งไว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 
ขโมย
เข้ามึง
มาเกียร์มาเอาไอ้ทีมึงกันเพื่อนยึดมาวิ่งขึ้นซ้ายบนก่อน
ระวังทิศแตกนะ
ซ้ายบนหน่อยฟังปัดสายล่างมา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 
วิ่งลงมาต่อ
วิ่งปัดสายล่างมา โดนที่เดิมเพื่อนขวาล่างข้างคงเพื่อนปัดเดินลงมาเลยเดินลงมาเลยให้มันไล่ไปให้มันไล่ไปก่อนตรงหลังเดินขึ้นอีกตรงหลังเดินขึ้นอีก ตรงหลังเดินขึ้นอีก
ไหนเข้าสุดแล้ว
ตรงหลังเดินขึ้นอีก
ไหนเข้าสุดแล้ว
ข้างในมันเยอะ
ไหนเข้าสุดแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาเดินขยับมาเลยเดินขยับมาเลยมีแรงหน้ารูเพื่อนขึ้นมาเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
ไหนเข้าสุดแล้ว
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยที่เราเดินเข้ามาเลย
ไหนเข้าสุดแล้ว
เพื่อนสุดเพื่อน
ไม่สุดยังไม่
มาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
มาต่อยตัวเติมเรื่อยๆขอสองคน
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเฮ้ยเสกมึงหน้ารูมึงทำเยี่ยมไปดิดมองขวาในรูดิเออเนี่ยเยี่ยเต็มเลยนะ
ตาย
ตรงหน้ารูมาว่ามาหมดแล้วเนี่ยอีเลี้ยวแลนออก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  เพื่อนเพื่อนเออไปวางสาม มองดิดมองเยอะๆเพื่อนดิดมองเดียวให้มันย้ำแรงไปเสกนิดอย่างเดียวฟังผมนะเสกเล่นมึงเล่นนิดหนึ่งกับปั๊มเลือด เสกนิดเสกนิดอย่างเดียวเสกนิดมองเดียวฟัง
มองอยู่ขวาดิไป
เสกนิดมองเดียวบาดมันตายบาดมันตายบาดมันตายจับบาดคนนึงจับบาดคนนึงไอ้ก็ไปจับบาดไอ้ก็ไปจับบาด
มาจับให้มาจับให้
เฮ้ยไม่ไปจับบาดไม่ไปจับบาดที่เหลือมาเล่นที่เหลือมาเล่น
เห็นเสกข้างหลังตัวนึงปะเนี่ย
ตาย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 
เฮียแม่งดีปีศาจ
มาสับเสกดิ
มองอยู่ข้างในสุดเลยมองอ่ะ
ขึ้นมากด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 มาอีเลียวตั้งตรงหน้ารูกับดิไหนเอ้ย
เฮ้ย
แตกไปไปกันบ้าง